สวัสดีครับ วันนี้ครูอุดรสอนOnline มีวิธีการ ใส่กรอบให้รูปภาพ ให้มีสไตล์ให้มีความ มี มีกรอบที่เป็น ศิลปะนะครับ มีความน่าสนใจนะครับ อย่างเช่น ภาพนี้นะครับก็ ใส่กรอบเป็นวงกลมนะครับ ภาพนี้ก็ เป็นรูปภาพแล้วก็ใส่กรอบ นะครับที่มี ส่วนโค้งเว้านะครับ สวยงาม เนี่ยภาพนี้นะครับก็จะเป็น ภาพ มีส่วนโค้งนะครับ ลักษณะแบบนี้ หรือเหมือนกับ ภาพนี้มีเหมือนกับเอา สีมาป้ายนะครับ ทำให้เกิด เป็น รูปภาพที่มีศิลปะนะครับ มีความสวยงาม นะใน เว็บไซต์ Canva นะครับ ในการใช้ Canva ในการทำนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับว่า ทำอย่างไรจึงได้รูปแบบนี้ออกมานะครับ เรา เปิด เว็บ Canva ขึ้นมานะครับ เปิด Canva ขึ้นมา แล้วเราก็ ทำ ไปที่ ไปที่ Present นะครับ Presentation สมมติว่า สมมุติว่าเรา เปิด ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว ขออนุญาตสาธิตตรงนี้นะครับ เพิ่มสไลด์ขึ้นมาแล้วครับ เพิ่มสไลด์ขึ้นมา หนึ่งสไลด์แบบนี้ครับ จากนั้นครับ เราก็ มาเลือก กรอบนะครับ เรามาที่องค์ประกอบแล้วก็พิมพ์คำว่ากรอบนะครับ ก็จะมีกรอบ เนี่ยทั้งหมดให้เลยนะครับ เป็นวงกลมเนี่ยนะครับ เป็นวงกลมส่วนโค้งนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะฮะ สี่เหลี่ยมพื้นผ้า อันนี้ก็ ออกโค้งๆนะครับ เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้มี ลักษณะเป็นเส้นขาวๆลงมา พอใส่เข้าไปแล้วก็เหมือนกับเป็นทรงผมนะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นเหมือนกับแปรงทาสี นะครับป้ายป้ายป้ายไปนะครับ เป็นเหมือนแผ่นซีดี เหล่านี้ครับ เป็นตัวอักษร เอารูปภาพใส่เข้าไปก็ได้นะครับ วิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เลือกรูป รูปร่างนะครับของกรอบก่อนนะครับ เราจะใช้ตัวไหนนะครับ เอาวงกลมก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็คลิกนะครับวงกลมเข้ามาแล้วครับ คลิกวงกลมเข้ามานะครับ ต่อไปเราก็ ไปหา รูปภาพนะครับ จากภาพที่เราอัปโหลดขึ้นมาก็ได้นะครับเรามีภาพอยู่แล้วนะครับเราจะใช้ภาพของเรา เราก็ไปอัปโหลดหาภาพขึ้นมาครับ สมมติว่า เลือกภาพนี้ครับ เลือกเข้ามา ใน อัปโหลดนะครับ รูปภาพเราเข้ามานะครับเมื่อเข้ามาแล้วครับก็คลิกนะครับ รูปภาพ ของเรานะครับ จากนั้นครับ เราก็ เอารูปภาพเข้าไปวางในกรอบครับ แค่นี้ครับ ก็เป็นรูปภาพ นะครับ เรียบร้อยแล้ว สำเร็จรูปเลยนะครับ ลอง กรอบใหม่บ้าง สมมุติเราจะเอากรอบ กรอบกรอบไหนดี เหมือนกับโทรศัพท์บ้างครับนี่นะครับกรอบนี้นะครับ เราก็ไปเลือกภาพลงนะครับสมมุติเอาภาพนี้ นะครับภาพของเราครับ เราเลือกกรอบแล้วก็ลากภาพเข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่าเหมือนกับ รูปภาพวนอยู่ในโทรศัพท์เลยนะครับ ลองดูกรอบอื่นบ้างครับ เอาเป็น ตัวอักษรบ้าง สมมติเอาตัว B ครับตัว B แล้วกัน เราไปเลือกรูปภาพเราเลือกรูปภาพจาก ที่เราอัปโหลดก็ได้นะครับหรือเราไปหารูปภาพ จากองค์ประกอบก็ได้ครับ เราลองพิมพ์ว่า ภาพคน ค้นหาครับ ภาพคนแบบนี้ครับ สมมติว่าเราจะเอาภาพนี้ครับคลิกครับเข้ามาแล้ว ย่อ อ่า ครอป นะครับ ครอปตัดให้ ได้พอดีครับ เอาไปวางลง ใน อักษรตัว B สิ อ่าเรียบร้อยครับ แบบนี้ก็จะ ตรงนี้ ตาก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้ส่วนคอก็จะหายไปนะครับเพราะว่าทำให้เป็นไปตาม รูปอักษร B นะครับ ถ้าเราลองตรงนี้สิครับความโปร่งใส เราปรับอย่างเงี้ยครับ รูปภาพมันก็จะ จางลงนะครับโปร่งใส ครับ แบบนี้ก็เข้มขึ้นครับ ลองเอากรอบใหม่ดู แล้วก็กลับมาที่ คำว่ากรอบ กรอบใหม่ ลองเอาตัวนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปเอารูปภาพเอารูปภาพ รูปภาพ ตัวนี้ เข้าไปดู อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปภาพ ครับ ตามที่เราเลือกกรอบเลือกกรอบแบบไหนรูปเอารูปภาพเข้าไปไว้ในกรอบได้เลยทันทีนะครับ นี่คือ วิธีการ นะครับวิธีการ ในการ เอารูปภาพไปใส่ในกรอบนะครับรูปภาพใส่ในกรอบ ให้รูปภาพ สวยงามนะครับมีสไตล์ ด้วยเว็บ Canva นะครับ ง่ายนิดเดียวเองนะครับง่ายนิดเดียวเองไม่ต้อง ใช้หลายขั้นตอนนะครับเพียงแค่เราเลือก กรอบ แล้วก็ เอารูปภาพที่เรามีจากการอัปโหลดก็ได้นะครับหรือจาก อองค์ประกอบที่เราค้นหาในเว็บ Canva เลยก็เอามาวางลงในกรอบได้ทันทีเลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยครับ ครับนี่คือ วิธีการใส่กรอบให้รูปภาพนะครับด้วย Canva ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูอุดรสอนออนไลน์ก็ ขอนำเสนอ เพียงแค่นี้นะครับ เรียนรู้แบ่งปัน สร้างสรรค์สร้างสื่อนะครับกับครูอุดรสอนออนไลน์ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ